สวัสดีครับเด็กๆทุกคนก่อนจะรับชมรับฟังนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเหมือนเดิมนะจ๊ะนะจ๊ะ
ก่อนอื่นเรามาประกอบกันเครื่องโหลดซุง เราทำได้ ก่อนอื่นต้องเติมก่อน เครื่องโหลดซุง ปั๊ม อย่าล้มเลิก ตอนนี้เอาไม้ออกจากที่ดินได้แล้ว เราต้องล้างเครื่องโหลดซุง เราทำได้ ก่อนอื่นเรามาประกอบกันค้อนไฮดรอลิก พุเล่ ก่อนอื่นต้องเติมก่อน ค้อนไฮดรอลิกปั๊ม เราทำได้ มาทำหินก้อนใหญ่ให้แตกกันเถอะ ตอนนี้ต้องล้างให้สะอาดค้อนไฮดรอลิก ฮุเล่ ก่อนอื่นเรามาประกอบกันเครื่องตักดิน เรียบร้อย ก่อนอื่นต้องเติมก่อน เครื่องตักดินกดหัวปั๊ม เสร็จแล้ว เราต้องเตรียมทุกอย่างให้เครื่องขุด มาล้างกันเถอะเครื่องตักดิน ฮุเล่ ก่อนอื่นเรามาประกอบกันเครื่องขุด คุณทำได้ดีมากจริงๆ ก่อนอื่นต้องเติมก่อน เครื่องขุดปั๊ม เสร็จแล้ว มาขุดดินกัน เราต้องล้างเครื่องขุด